สบายดีพี่น้อง
น่ะ
โอ้ยมึงคอย คอยเองคอยรับ
พอๆกับเจ้าน้องมวยพี่น้องแม่น้องมินเป็นตากล้อง
ที่ซ้อมมันถึงขันถึงขันเป็นหนึ่ง
อ๋อ
เฮ้ยเขาไปเห็นเห็นจ้ะ
ฮะ
เขาเห็นบ่เห็นมีกว่า
อ่าตก
โลกกะพี่น้อง
สบายดีป่ะลุง
ว้าว
เอาไหม
เอาไว้
เธอนั่นแหละ
สบายดีปะลุงพ่อกับซ่อง
สบายดีป่ะลุง
น้องมอดคือเก่าอ่ะซัด
โอ้
อิหยังก็
จัก
ทีมงานโลกกะพี่น้อง น้องมวยน้องมอสน้องเยี่ยม
บุข้าวมือบุข้าวไปใช้หน้ากระดำเลย
ทีมงานของเราก็มีอยู่ประมาณเก้าคนเนาะ
แป๊ดเด้
ที่เหลือก็นอนเฮือน
<laughs> น้องเยี่ยมเป็นคนมาด
เป็นคนมัด
น้องเยี่ยมนะบ่อายกล้องแล้วแต่กี้น่ะสบายดีแล้ว
ว้ายสู้สู้สบายสบายดีไปดง
<laughs> แต่เรียกไอ้นั่งนั่งซบตากล้องแล้วก็ซบตาปลาลุงผู้เบิ่งเลย ตะกี้นั่งสบายดีแล้วก็เงี่ยงข้างใส่รถ
บายบายไปก่อน บายบาย
บ๊ายบายบ่นะคือคือว่าลานี่เนาะ คือบอกมืออำลานะ
ลาแล้วเด้อวะ
<laughs> บางคนเฮ้ยเดี๋ยวสบายดี <laughs> สูตรบางคนว่าสบายดี
อ่ะโมเดลเบิกหัวตัน
มื้อนี้
แผนกเตะ
ไป
บ่าวมอดกับน้องมวยญาติห้องแอร์กันมื้อนี้
อืม
บ่แพ้บ่าวมอดก็สิได้เมื่อก่อนบ่าวมอดแล้วบางบ่าวมอดก็สิได้นอน
บ่ให้โอกาสจ้ะ
น้ำโบราณว่าจะคือบ่เป็นออกไม่ไร
ให้โอกาสนอนท้องของแอวว่ะ
ย่านมันอันนั้นย่านมันแห้ง เพราะว่าทางน้ำมันสิทางกลางมันสิเคินน้ำ
หรือ
จอนไปมาเรือสี่ได้พี่น้องเอ้ย
ทีมงานมีอยู่สามคน
อืม
สองสี่ห้าเจ้าบ่แม่นคนจ้ะ
เออเนาะ
เรือนอนอยู่เฮือน
อ้าว
เฮ้ยเร่งไพ่มันอะไรเฮ้ย
เราเป็นคนและเป็นอีหยัง เป็นนางฟ้า แนวชิโมโดน บอกว่ามอด
ฮะ ค่อยนี่หูจักว่าเป็นอีสัง
เป็นอิหยัง
เป็นมนุษย์
อืม มันรถนะบ่เป็นคนบ่
อ้าวมันกับคน
โมงผัดค่ำเนาะตะเวนมันยังสูงอยู่เมื่อกี้ไม่แค่หลักค่ำนะ
อืม โมงไว้ไหน
ยามเกี่ยวข้าวนี่สมิมืด
บ่แม่นหาโมงครึ่งว่าดิ
โมงไว้กว่าตะเวนตะเวนน่ะยังสูงอยู่ยังถ่วมปลายไม้อยู่
แม่นบ่ย่าง
ฮะ
ยามเกี่ยวข้าวนะสำนีหันมืดแล้ว
เออ
มืดและหาโมงน่ะตะเวน
ยามเกี่ยวข้าวตะเวนตกไว้ ยามดำนานี่นานตกว่าโมงไปก่อน
ให้โอกาส ตะเวนให้โอกาสอีกเต็มที่
ห้าก็ได้ก้า
ร้อยมา
ร้อยมัดน้องเยี่ยมว่า
ไปมัดมาเลย
โห
ซุมนางว่าซุมนางสามนางว่าอันได้สองร้อยจังสิเมื่อว่าซั่น
อาโธ่หิวจะว่า
น้องมวยน้องมอดน้องเยี่ยมได้สองร้อยจังสิเมื่อว่าซั่น
เอ้าหวานเนี่ย
เยี่ยมมันยังบริวารจะคำเลยอ่ะเอ้ย
ผู้นี้แล้วมือขอมาเลยเอาเอาได้ถึงเช้าค่ะว่ะ มือกูสิมาอยู่ว่าสั้น เอาเอาตอบไปโลดเดี๋ยวมือบริมานะเขาเอา ว่าสั้น
โอ้ย
ใช่
กูอยากเตะมันเด้
นะ เป็นทางให้ได้บืนบืนบืนเจ้าสิมาอยู่ แล้วก็นั่นให้งูจักให้กูเจ้าบ่ วาย เป็นเอา
เรามด
งาน
เจ้าบ่มามื้ออื่นจะสิบ่ได้กินข้าวจำปลาแดกซะบ่
อันอันใคร
อยู่เฮือนบ่มีแนวกิน มาพี่บัดอาหารดี
ก็ไม่ดีนะครับ
อาซื้อสู่กิน
ไม่ดีสักเท่าไหร่เอ๊ะอีก
มดกับผัก
แผนกเตะนะ
ได้ทำมันเนาะ
อาวเป็นคนเตะร้านเป็นคนหมัด
อันอัน โอ้ยนักกินก็ลงห่วยหมดแล้ววะอันนี้มันโหด
โอ้ยมันหมดเบิดแล้วเขาวะ
เบิดยามแล้ว
เบิดแล้วมันหมด
เจ้าน้อยในบ้านคอยนี่ได้หลายนี่เจ้าน้อยเด้อมันสีห้องเจ้าพัง
โอ้ยอยู่บ้านก่อนคือกันลายคือกัน
นะ
ก็แล้วขอยไปไปถึงเลยเอาดิ
มันห้องหลายขนาด
แต่ขอยไประดับเก้าประตูน่ะ
พอได้ยินแต่เจ้าว่าว่าอัน เขาอันเขาติดเอาเนี่ยมัด
เออ
ติดก็อยู่บ่
อยู่บ่
จันบ่
อ่ะ
อยู่เขาติดปีมัน
บัด มือนะเขาไปเลี้ยงงัวประเทศเขาแบกมาสาวโละ เพื่อบางตัง
บ่แม่นยามจันจักจันอีก
ก็เห็นยังว่าเขาคิดไปคิดมาได้ยินแกว่าเออเขาติดแมงกะโอด
ติดคือกันเขาเขาก็ติดเลยกันอยู่ไงแล้วกันไง
กำลังสิท่วงว่าเขาเขาติดยังวะ
มื้อนี้จักเบิดจักหมัดเลย
มา
มื้อนี้
เขาติดจะกันนะ
มีแต่ลกเนาะ มันบ่ได้นับ
เนาะมันจะลุกขบวนหนักดำก็บอกว่ามันจะลุก
บ่เฮาเฮามีแต่ลกอันให้ให้ดำไปเรื่อยๆเฮาบ่ได้นับกะว่ามันหมดเท่านั้นเท่านี้นะ
เอ อ
เฮาบ่ฮู้ว่ามันกะมันเท่าใด เขาเว้ายังบ่สุดซ้ำ
เออ จะได้ว่าพูดถึง
นี่เต็ม
อืมกาโลกไว้
ๆบ่มามื้ออื่นแฮงพิษค่ะ
นะ จังสมมาดอกสิไปขอหา ฆาตกรรมว่าสัน
พี่ฮัมโลกทั้งพี่ฮัม
ฆ่ายังฆ่าไก่
นี่โลกทั้งนี้มันจะงามนี่
โอ้ย
ลาผุดพวดโลดมาไหม
มันมีหยาได้อาคุณน่ะ
บ่ได้มีบ่ได้มีล่าโลด
หยานี่
มันอะไรมันเบียด มันยังก็บ่แดงไผ่ลายค่ะ
น้องมอดบ่ย้านหมูแดงน่ะ
บูอยู่บ่
อืม
อย่าลืมมาขอเด้อมดเด้อมื้ออื่นเด้อ
บูลูกเดียว
จะกินบ่อิ่มสิมื้อนี้
โอ้ขอยบ่ได้กินมื้อนี้
อืม
อ้าว
มาแต่อยู่เฮือน
อ้าว
กลุ่มผู้ชายกินเบิด
ให้กินน่ะอยากสิฮู้
รักกูได้กิน
ในบ้านคอกินกันนั่นอย่าลืมอย่าลืม
ญาติขอยบ่ได้มามื้ออื่นน่ะหัวซ่าน
ข่อยเป็นไข้
เป็นไข้บ่เป็นไข้เป็นหวัดบ่เป็นหวัดก็เป็นปวดหัวเจ็บหัวไปเจ็บคอ
จะได้เป็นว่าแต่เป็นไออีกว่า
เป็นยังวะเป็นนอนสะเตือนประสาท
กูเป็นได้จ้ะเขาก็เป็นเอา
<laughs> บุกินให้กับข่อยเลยแบบปวดโอ้ปวดหัวจังสันปวดหัวปวด อีเปลืองตาเลย
บอกเดี๋ยวรถบอกควันซะเดี๋ยว
เดี๋ยววงว่าบ่แม่น
สีผ้าคือกัน
เออว่าเพื่อ เดี๋ยวไปค้นผมแม่
บ่ควรไปเขาสนิทสมวยกันสิบ่ฮะให้เป็นของของลูก
เดี๋ยวบางคนผัดบ่แม่นเสียงรถสวนมาเลยบ่แม่น
ที่ว่าคือกันบ่แท้ว่า
อ่ะรถที่คือกันอีก เดี๋ยวบางหน้าคนผัดบ่แม่น
คันมัดเบิดสิได้อยู่ประมาณ เศร้าบ่เฮ้ย อย่าเตะเสร็จกะติหมอ หมูแดงไผ่กัดลงห่อนอยู่
อ๋อตกควายน้ำดำมื้อนี่นะ
ฮะ
หมูแดงไผ่กัดจนลงห่อนว่าแถวอันมัดกะแถวกันหน้านะ มัน
คนแค่ขั้นไม่มีใครเป็นเต้
อืม <laughs> เตะน้ำเตะนี่เลย
บวบเด้อมันบวบเด้อ
<laughs> เตะน้ำเตะนี่มันเตะคนมีนะเฮ้ย
เยี่ยม
เอ๊ะอาเลยดีไหมวะ อย่าไปเจี๊ยบ
โอ้ยโอ้ยอยากเตะจะมือจะตีน
อาจะบอกเลยฮะ โทษด้วยอาว่ะสิจัดโลด โตขนาดทวน
ถือแขว บอกเอาไว้ใส่มาคือบ่มัดอ่ะนะมันบ่พอ ก็ได้ว่ามาแต่หัวแล้วลืม ป้าตัวมออกจะจุมาแล้วนะ
ไผ
กะละเบล
เนื้อรถไทยอันไหน
เออ
ยุ่งเขียนบอก
สารพัดเลย
ไอ้ได้เขาขี่เขา เขาขี่เขาเขาเอามันลงมาไว้ นี่สิครับ
มึงดูมึงดูอยากลงเลยนะค่อยควักเอา
เออมันไปขี่ทางรถไทยนี่
บ่ลง
ทุกปีแหละ
สองปี
ปล่อยมันมาเล่นนี่นะ
เนาะพอต้องอยู่ในห้องสามปีแล้ว
โอ้ยข่อยฮอดกว่าว่าสามปลายเร็ว
อ่ะ
เว้าบ่ได้บ่
อ่ะ
เออจังพ่อ
อ่ะเอาเยอะ
เจ้าของบ่ได้ฮู้เมื่อยยังว่าผู้อื่นเป็นฮู้ เป็นฮู้ดีโอ้ยบ่บ่เลย สิไปตีกันค่ะหน้าตอนค่ำอีกแล้ว
ควักคืนอีกไหน เพิ่นควักคืนอีก เพิ่นควักคืน
เดี๋ยวนะ
ข่อยลงไปมือน่ะมาจักยุ้มจักตีอือ
เงินมาละ
เอาไม้กันลักงูมาตีข่อยอยู่ เดี๋ยวพามือใส่อีก
เขาหูจักแล้วบุเดียมันกบยินตาข่อยนี่นี่เนาะ โคบโตอันนี้อีสังมาคุกอยู่ใจบ่
นั่นแหละ
เสร็จไปเสร็จมาหนูอีสัง
เข้าใจหมูพิษแล้วมันมีรถแนวสิลงโทษ
จังซันบ่ บุเดียงหลายๆนั่น
น่ะเห็นบ่เพิ่นเอิ้นใส่อีกแล้วข่อยควัก
แล้วเขากินเขา เขากินเขาเขาเอามาลงมาไหว้ดูนะ
<laughs>
นี่มันวนไหนกันแหละ
ของครั้งเนาะ
เขาบ่แล้วเนาะ
เออสิจ้า
โอ้พี่น้องเอ้ยยังเว้นอยู่ได้เดี๋ยวนี้นะโอ้ตาเว้นยังอยู่เทิงโอ้
บ่แม่นยั่วร้านอยู่บ่จัก
บ่ได้ยั่ว
อ้ายยั่วอะไรนั่นนี่นะ
ใช้ยั่วน้องมอดอยู่จ้ะพี่น้องเอ้ย
ยั่วอะไรนั่นนี่นะถึงหมดห้องข่อยกาบ่ได้เมื่อได้
เออ มีแต่ว่ายังเว้น
แม่
ถ้าเขาก็แตกลง
เนาะ
ว่าเอาลิซูไปไปไปขึ้นไป
นั่นมาถึงใจเพิ่นมายับเพิ่น
สู้
ขึ้นก็ขึ้นจะน้องเยี่ยมแล้วก็น้องมวยบ่มอดเขากินข้าวกันแล้วไป
อืมไปกินข้าวกันอยู่เนาะ
เออ เมื่อกันเด้อ
อ้าวเฮาบ่ได้เห็นใจว่า
ของเขากินเขามากินที่น้องเยี่ยมเขาหู
อืม ลาเลยพี่น้องไปหามัดก้าก่อนบัดนี้
เดี๋ยวบุญแดงสิขึ้นกะ จักหน่อยข่อยมัดลาเลยนะ
บุแรงขึ้นก้า
ปลาได้นี่นะ
จ้าพอกันคลิปหน้า
พอกันคลิปหน้าพี่น้องสำบายดี
สำบายดีว่าซ่าน